ว่าลูกเพิ่นเป็นคนนะ
อืม
แต่กี้กินยาหมูยามากินแต่มาเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นคนแล้ว
เอ้า ลูกเพิ่นนั่นมองไปทำงานนั่นอะเพิ่นเลี้ยงอ้ายเนาะ
จ้ะ
ลูกเพิ่นเก
อืม
กินยามากินเหล้าโอ้ยห่านเฮียน
อืม
เพิ่นไปผู้ใดก็เพิ่นก็เสียเนาะ
อืม
ไปยามใดเพิ่นตื้อน้ำมาไว้เป็นแท็กเป็นแท็กได้หลายนะ
แต่กี้ไปก็พวกยายหนูยายจันเขาเจ้าบ่เชื่อลูกหลานเขาเจ้าว่าลูกผีบ้ากะเลิงแต่กี้นะจ๊ะ
อัน
อืม
ตอนนี้กี้แม่เคยมาเฮียนลูกหลายคนหลายๆนะ
เพิ่นเลยเอาน้ำมนต์น้ำหนูดีเนี่ยเลยกินลูกเพิ่
อืม
แต่พ่อแม่เพิ่นนั้นเพิ่นเชื่อ
นเดียวนี้ บรรพาพับไว้
อืม
เศร้า
แต่กี้อันที่ลูกกับแม่ยายจัน
เบิดสุอย่าง
อืม
แม่ยายหนูผิดกันกับนุ่งโกกระทวนนะแต่กี้
เพิ่นเลยเดี๋ยวนี้ผัวเพิ่นป่วย
แต่พ่อแม่เพิ่นนี่เพิ่นนับถือ
ลูกนี่หมอว่าเป็นลูกตับ
อืม
บัดก็สงสัยบ่ได้เป็นมาก็บ่ได้เก็บได้ปวด
อืม
เพิ่นเลยให้ผู้นี้รักษา
โอ้
เพิ่นมาเพิ่นหายเพิ่นนั่นสิมา
อืม
เพิ่นเอาน้ำมนต์ไว้มักหลายเนาะน้ำ
แต่กี้เพิ่นกินแต่เหล้าเมาแต่ยาขี้แต่มาเดี๋ยวนี้เป็นคนแล้วไปได้เฮ็ดงานกรุงเทพแล้ว
ให้กิน เพิ่นมาผู้ใดบ่เชื่อก็สั่งเพิ่นว่า
อืม
อันลูกเขาก็เป็นคนย้อนนั้น ปู่ย่าเพิ่นว่า
อืม
ย้อนหลานเพิ่นว่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยเนาะยายเนาะอืม
เพิ่นกินเลย
ลูกหลานดีใจแล้วไปกาฬสินธุ์รอบนี้บ่มีไผบอกให้ลูกให้หลานแล้วมีแต่ผู้ใหญ่กอดแก้มลูกหลาน
เอาเพิ่นได้กินน้ำมนต์นั่นเพิ่นยังซื่นบ่กอกเนาะเพิ่นยังย่างเลาะเบิ่งงาน
อืม อืม ค่ะ
ยามกลางคืนเพิ่นก็ไป
อืม
วัดยามมื้อเช้าอันมื้ออัน เจ้าเอากองไปกองมิ่งไปไว้วัดเนาะ เพิ่นก็อันนั้น
ลืมไปแล้วมาซื้อมาเอาลูกเอาลูก
ผมจะตาลูกุตตะคับปะคาลูสลูคุณตายูกะลูสลู
อย่า สาธุ อืม
เพิ่นก็แข็งแรงจืดๆเด้ล่ะ
คุณโนสลูครูครูอีคาลูสลูคุณตาคับปะคาลู
อืม
ตอนนั้นเพิ่นเหงากุ๊กสุ
สลูคุณปาคับปาขอบคุณครับเพิ่มแม่พรพารวยขอแม่มีสุขมีใสเจริญเจริญเลยครับผมปรารถนาสิ่งใดก็ไดุ้สมหวังสิ่งนั้นเงินทองกำแก้วก็เลยมาเทมาอย่าขาดสายครับผม
สาธ สาธุ
เพิ่นก็คิดเพิ่นโซตายเลยเนี่ยนะ
อืม
เพิ่นเลยเบิ่งดวงนำหลาน
อืม
บ้านนี้เพิ่นมาเบิดตายแล้ว
ว่าจะเอาน้ำ ตาลสดมาให้
ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่นะ
บ่มีซ้ำร้านนี่ลูกก็เลยเด้อ
เพิ่นมาตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่มีกุมารน้อยมาอยู่นำ
อืม อืมไผแม่
ให้ผู้
ไผ
นี้รักษาให้เลี้ยง
อืม
เพิ่นดีใจซั่นทวงมาเพิ่นหมออันนั้น
อืม
เพิ่นมาตายแล้วเพิ่นมาตายแล้วเกิดไหมเพิ่นมา
อืม อืม โอ้ตายแล้วเกิดใหม่
เกิดมากุมารน้อยแล้วมาอยู่
ความหมายตอนนั้นครับผมมนุษย์เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยเพิ่นก็เลย
กุมารน้อยแล้วมาอยู่นำเพิ่น
อืม
สื่อสารหลังแม่เฮาให้หลังแม่เฮาเป่ารักสมรักษาทางสื่อสารนะครับลูกหลานก็เลยรักสมรักษาเพิ่นทางสื่อสารเพิ่นก็เลยไข้แน่ดีขึ้นอีพอลุงนะครับผมแต่กี้เพิ่นพาคนข้ออยู่นี่ครับผมว่าเป็นโรคเป็นภัยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ซื่นบานแล้วลูกหลานไปหาเพิ่นเอาของนั้นของนี้ตอนลูกหลานเลย
อืม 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 อืม
ลูกหลานอยากสั้นสมสั้นแซวเพิ่นก็ห่อให้ลูกให้หลานมาสั้นผีเลยครับผม
อืม
เพิ่นยามมื้อเช้ามามื้อตักบาตรตื่นมาโกงแม่บัดนี้
อืม
เพิ่นเลยว่าแม่ใหญ่ท่านข่อย
กับลูกหลานดีอกดีใจไปเมียงวังเก่าปีนี้บ่มีผู้ใหญ่เว้าหยังให้ร่างแม่เฮา
ตื่น จังค่อยดีขึ้น ค่อยสิขับรถไปอยู่ดอกเพิ่นว่า
อืม
มีแต่เพิ่นกอดแก้มนางแม่เฮาเสี่ยวบ่อึดเลยนะครับผม
ขับไปยามหลานเพิ่น
โอ้ไปฮอดได้พุ่นได้เสี่ยวหลายเนาะ
ครับผมเสี่ยวก็บ่อึดผู้สาวก็บ่อึดครับผม
โอ้ม่วนกุ๊บแม่นบ่
ครับผมผู้หนูผู้ใหญ่เพิ่นมีแต่อยากให้อยู่เพิ่นบ่อยากให้กลับมาเร็วนะครับผมผู้ใหญ่ทางเพิ่นนะครับ
เพิ่นในยานศีลใต้ท่วงเพิ่น ไปทุกทีมนะ เพิ่นก็เลย
โอ
เพิ่นถามข่า
ว่าสู
้
วหลังแม่เฮาอยู่
ตาย
อืม
เพิ่นย่านศีลใต้ท่วงเพิ่นไปทุกทีมนะ
อ้าว
บ้านนี่ศีลใต้จับขันขึ้นเพิ่นบ่ได้ท่วงทุกทีมนี่ตายแล้วเพิ่นมาตายแล้วเกิดใหม่เพิ่นมา
อะ อืม
มีกุมารน้อยมันนอนอยู่เปลอยู่อันนอนอยู่ในอูในห้องผู้สิได้เลี้ยงเพิ่นมา
อืม โอ้
เลี้ยงกุมารเพิ่นมาเกิดอันตายแล้วเกิดแล้วมาอันมาเลี้ยงกุมารเพิ่นดีใจเพิ่นว้าซั่นนะ
อืม อืม
ปู่นี่ในวัดก็นั่งขอโศกขอใส่น้ำสินใส่เลยครับผมสินใส่ก็ได้บอกว่าให้พ่อปู่ว่าคนต้นบาทให้สั้นอีพ่อปู่ก็ให้สั้นเลยครับ
อืม
ที่แรกเพิ่น
ผม
อืม
มาเพิ่นสิบ่เบิ่งนี่หลวง
เออ
เพิ่นย่านอันล้านท่วงไปทุกทีมนะ
อืม
บ้านนี้จับคันขึ้นเพิ่นท่วงเลยแหม
อืม
โอ้ตายแล้วตัวนี้เพิ่นมาตายแล้วเกิดใหม่เพิ่นว่า
อืม อืม
พูดอันเกิดมาบ่ได้มาซื่อๆเด้กุมารน้อยอยู่ในปีเพิ่นว่านะซี่เขาในวัน
เออ อืม
งานวันที่ลูกหลานก็เว้าสู่แม่ใหญ่บุ๋ยเพิ่นฟังตอนที่ว่าร่างแม่เฮาฝันเห็นผู้ชายเว้าสู่มนุษย์เขาฟังถึงการบ้านแต่
ปีหนึ่งเดือนนี่ละเพิ่นเอาลูกมาเลี้ยง นี่ในนั่น
อืม
มนุษย์เขาบ่เชื่อเขาว่าร่างแม่เฮาจนคือคิดจะไปกว่าว่าซั่นแต่ตอนที่ร่างแม่เฮาว่าขอมีโชคมีชัยก็ได้ไปเมียงวังเก่าหาพ่อใหญ่บุ๋ยแม่ใหญ่บุ๋ยเว้าสู่มนุษย์เขาฟังเขาว่าแบบคือคิดจะไปกว่าเขาบ่หัวซาเขานำเอาตัวอื่น
โอ้
เป็น
แม่เฮา
อา
แผลน่ะก็หายเด้อเป็นแผ
มีโชคมีชัยเขาเสียดายเลย
อา
ลเห็นฮอดกระดูกก็หาย
อืม
อยู่บ้านดอนนี่เจ้ามา
อืม
พี่หมอเขาสิตัดพี่แล้ว
อืม
บ้านนี้หายเบิดเลย
อืมหมอสิตัดขาแล้วแม่นบ่ยาย เดี๋ยวนี้มาให้หนูดีรักษาให้
หมอสิตัดเขา กินน้ำมนต์น้ำเพิ่นสองเที่ยนะ
โอ้เซาเลยแม่นบ่แม่เดี๋ยวนี้แห้งบ่ได้ตัดแล้วขา
บอก
โอ้
มามือแรกโอ้ยเป็นตะยานเลียดไหล
เบิด อืมๆ อืม
ถึงขั้นถึงอันนั้นไปหาหมอก็บ่หายเพิ่นว่า
อืม จ้ะอืม
เบาหวานเด้นี่
ค่ะ
เบาหวานเตะ เพิ่นเลยอันมุ่นน้ำเพิ่นบ่ได้พ่นยาพ่นหยังให้กิน
อืม
เพิ่นมุ่นให้เลย
ค่ะ
ให้กินสองอันเพิ่นมาสองเที่ยเที่ยแรกเพิ่นมา
อืม
ป้าตีเฮ็ดอีหยังคือให้ตีนเตะคักแท้
อืม
ไปหาหมออยู่ก็บ่หายแม่เพิ่นว่า
อืม
เลยมาหาหลานเพิ่นว่า
อืมบ่
บัดนี้เพิ่นเลยกลับมา ที่สอง เพิ่นก็เลยกินอีกก็เลยสินไส้เลยเฮ็ดให้กวนนึงให้ไปกินยามมื้อเช้า
มนุษย์ทางกาฬสินธุ์เขาบ่รู้จักว่าร่างแม่เฮาไปเพราะเพิ่นเห็นกันอยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นก็เลยบ่ได้เห็นคนหลาย
เพิ่นโทรมาถามนะ เอาตีนเป็นจังไดล่ะ ตีนแห้งแล้วเพิ่นว่า
อืม อืม
เตรียมปลอนอยู่เพิ่นว่า
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะยายเนาะเวลาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นส่วงเพิ่นเซาเราก็ได้บุญเนาะเนาะสินไชเนาะ
เพิ่นนี่บ่ได้เงินให้จักบาทเลยนะ
อืม
รักษาฟรี
จ้ะ
ผู้บ่มีเงินมีหยังนี่เพิ่นบ่ได้เรียกร้องดอกบอกให้เจ้าไปโลด
ตอนที่หลังแม่เฮาพาไปบ้านเก่านะครับผมเพิ่นพาแห่หลังแม่เฮาลำตั้งแต่เริ่มต้นไปฮอดวัดผู้
อืม
เพิ่นสิโพดขายแล้ว
เฒ่าเพิ่นซื้อน้ำเปล่าให้กับน้ำเหลืองๆนี่ครับผมเพิ่นว่าหลังแม่เฮาลำงามเลยครับผม
อืม อืม
ลำให้พ่อใหญ่อุ้ยที่ลูกหลานบอกว่าคันไปแล้วลูกหลานก็ลำให้ดีๆม่วนๆก็ตอนที่ลูกหลานนอนขึ้นแหลกหลังแม่เฮาอีพ่อใหญ่อุ้ยเทียมเขาหลังแม่เฮาไป
อืม
เป็นพระเป็นหยังเพิ่นก็บ่รักษา
อ้อมลำอยู่เมียงวังเพิ่น หลังแม่เฮาก็ได้
อืม
เพิ่นรักษาฟรี
ลำตั้งแต่เริ่มต้นไปฮอดเขาวัดผู้เฒ่าผู้แก่เอาซื้อน้ำเลี้ยงๆนี่ให้กับน้ำเปล่านะครับผมผู้ใหญ่เอาให้ก่อนนะครับผม
อืม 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 โอ้ร่างแม่รำงามเลยแม่นบ่ลูก
ครับผม
อืม สินไชม่วนแล้วบ่ไปกาฬสินธุ์งวดนี้
ครับผมมันอยู่ครับผู้เฒ่าผู้แก่บ่เว้าให้ลูกให้หลานแล้วมีแต่กอดลูกกอดหลานให้พรลูกๆหลานๆเสี่ยวลูกหลานก็บ่อึดเลยผู้สาวก็บ่อึดเลยนะครับผม
อืม อืม ว่าสิบ่อยากชวนยายอุ้ยชวนแม่ยายไปเที่ยวกาฬสินธุ์ดู๋ๆบ่นี่หือ
แล้วแต่ญาติตาก็พาไปครับผมบ่ไอนะครับผมกันไอแล้วถึงไม่เสียอัฐะ
เอ้า โอ้ แต่ที่ถูกแสอีพ่อปู่บ่
ครับผม
อืม
ตายายพาไปใส่ก็จังไป
นี่เด้ไปบึงกาฬนี่งาน
ลูกหลานบ่อ่อยละครับผม
อืม
ใหญ่ได้งานเพิ่น
อืม
เป็นหยังมาบอก พร พารวยนำในเด้อเพิ่นว่า
อืม
มื้อวานนี่ไป
จ้ะอืม
มื้อวันที่23มื้อบุญเลย
เราก็ โอ้มื้อนี้มีเลขลาวนำเด้มื้อนี้ สินไชบ่มีเลขลาวฝาก FC บ่สินไช อันนี้เลขรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ตีออกมานี่
ไปนางสินใส่จะออจากหลังแม่เฮาคุยกันเอากับน้องนี่อายสร้างทองครับผม
339 จ้ะ
ยะตาลูกุตตะกะละตะลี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 ตะนะคัมมะระมะระมะระมะ
อันนี้เลขใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเด้อค่ะ
ยะตาลูกุตตะกัปปะกะลุสลูกุนตะกัปปะคะยะกุลุสลูกุนตะกัปปะอยู่คลุสลูกุนตะกัปปะคะลุสลีคลีอยู่คนุสนุกุนตะกัปปะกัปปะคะลุสลูกุนตาอยู่คนุสลูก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 ลูอีกัปปะคะลุสลูกุนตากัปปะคะลุสลูกุนนากัมมา สวัสดีครับผมยายครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยะตาลูกุตตะกัปปะคะลุสลูกุนนะคะยีอยู่คนุสลูคุนุสลูกุนตากัปปะคะลุสลูกุนตา ลงสังทองครับผม
จ้าสังท่องมื้อนี้แม่พรที่ขอโชคขอหมาน
เอาห้าน้อยนำ
เอาฮานอยฮานอยลาวนำเนาะ
จ้ะ
ค่ะมื้อนี้ฮานอยลาว
ครับผม
ค่ะ ฝาก FC แฟนช่องเนาะลูกเนาะ
ครับ
อืม
ตอนที่หลังแม่เฮาพาไปเมียงวังเก่าลูกหลานบอกนาน้อยเมียงวังพ่อปู่อยู่มนุษย์เขามีโศกมีใจแต่เขาถือ2-3
อืม
แสนหนึ่งครับผม
โอ้
2-3 บาทนะครับ
โอ้ เนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเล่นเป็นอยู่แต่เขาเล่นหกโตพุ่นนะครับผมผู้เฒ่าผู้แก่ทางพุ่นนะครับเมียงวังพ่อปู่
โอ้ โอ
นำถูกนำหวยเพิ่นบ่เอาคือจังกอบแม่เมียงวังลาวพ่อปู่
้
เพิ่นเล่นแบบหกโตพุ่นนะครับผม
อืม โอ้ทั้งพู้นเล่นหกโตเนาะ
ครับผม
โอ้เราต้อง
คือดัง1 2 3 4 5 6 1 2เป็นเลขล่างครับผม
โอ้
4 5 6เป็นเลขใหญ่ของเพิ่นนะครับผมสามตัวของเพิ่น
อืมเล่นบ่คือทางเราเนาะ
ครับ
บัดนี้เราสังทองเราเอาแบบบ้านเราเด้อสังทองเด้อบัดนี้
ครับผม
อืม
ได้ครับผมเอาน้ำมาชั้นแน่ นี้เป็นมือวันยังครับผมยายครับ
วันจันทร์วันจันทร์ที่ 10
มื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์ที่
ยะตาลูคุณตะกัปปะกะเลสลูคุณนะกัปปะกะเยกลุสลูคุณโนอีกัปปะกะลุสลูคุณนะกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตาอีกัปปะกะลุสลูคุณนะกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะยกุลุสลูก
ลืมจับเอาน้ำมาให้กิน
อืม
รูอีกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตายูกนุสลูคุณนะกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณโนอีกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตาอยู่คนุสลูคนุสลูคนุสลูครูครู อีกัมมะกนุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะอยู่คนุสลูคุณนะกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณโน อีกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลีกะลีอยู่คนุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะอยู่คนุสโนคนุสโนคนุสโนคนุตโน อีกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตาอยู่คนุสโนคนุสโนคนุสลูคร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 ู อีกัปปะกะลุสโนคุณตากะลุสลูคุณตากะลุสลูคุณตากัปปะกะนุสโนคุณตา อยู่คนุสโนคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตาอยู่คนุสโนคนุสโนคนุสโนคนุตโนคนุตโน อีกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลีกะลีคุลีอยู่คนุสโนคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณโนอีกัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะกะลุสลูคุณตากัปปะอยู่คนุสโนคนุสโนคนุสโนคนุตโน อีคนุสโนคุณนากายะคุนุสโนคุณตากะลสลูคุณตากะลสโนคุณตากัปปะ
อันนี้ฮานอยบ่ค่ะ
นาหน่อยกำยังวังพอปูครับผม
โอ้ ร่วมกันเลยเนาะค่ะ
โอ้
ครับ
อืม
แต่นั้นตั้งทองเขาเอาจากหลังแม่เฮาครับผมคุยกันเอากับน้องจิ้นใจคนรอเจตาลูกุตะกะละตะลีตะลีตะลีตะละกะละกะละกะ
สาธุ
หนึ่งเด็กหนึ่งนี่
ตาครับคุณยายครับผมเอาน้ำดำๆมาสันน้ำแน่
น้ำอันไหนน้ำน้ำ
นั่นเองครับผม
โอ้อันนี้บ่
ดำๆจังสีลูกหลานสันได้อยู่
โอ้ อืม
นี่ก่อนก็ไม่
เอามีดเจาะเอายาย
ลูกหลานดีใจเลยไปเมืองวังเก่ามีแต่ผู้ฮักผู้แพง
อืม
เอาเลขหนึ่งสิว่ามันเลขสี่
บ่เด็กหนึ่ง
หนึ่งติยาย
อันใดครับผม
อืม
บ่พูนตัว
เอาเลขนี่บ่
นี่
สอง
สองบ่แม่นบ่
บ่
ว่ะ
บ่
อืม
โอ้ เลขหนึ่ง
ผาว่านใหญ่นี่เด้ครับผมแม่ครับ
ฮะ
บ้านเลขที่
อืม
โอ้เลขหนึ่งติยาย
จะตาลูกุตตะกัปปะกะลุสลูกุตตะกัปปะกะลุส
เป็นเลขสองเพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้
โอ
ลูกุต
อืม
้
า
อืม อืม
คนเบิ่งบ่คักก็ว่าเลข
ครับผมผู้ใหญ่เพิ่นว่าตำให้งามๆก่อนผู้ใหญ่ตำนำบ่ได้แล้วอยู่ครับผม
โอ้
แต่ลูกหลานได้พาเบียงมัดคอนะครับผมมัดหัวละครับ
อืม อืม
มนุษย์เพิ่นเอาให้แต่มนุษย์เขาตำสันนี่จินนำบ่ได้แล้วเพิ่นบ่รู้จักว่าหลังแม่เฮาก็ไปยามนี่ครับผม
อืม เพิ่นก็เลยเตรียมไว้ให้แล้วแม่นบ่บัดนี้
ครับผม
ผู้ทางในย่านนั้น อันเพิ่นว่างานใหญ่ พร พารวยก็ต้องมาเพิ่นว่า
ยายครับผมจากนั้นลูกหลานออกจากหลังแม่เฮาเลยครับยาตานุกุตตะกะลตานีตานีตานะคัมลามลามลา
สาธุ
นะจ๊ะ
เพิ่นสิพาไป
อืมไปรักษาอยู่ไสลูกเมื่อวานนี่
อยู่บ้านโคกสว่าง
อยู่
อืม
บ้านก็แม่ตามอยู่นะ
อืม
เพิ่นย่างได้อยู่บ่ลูก
ย่างได้อยู่เพิ่นไข้แน่อยู่ที่แรกสินวังยาเพิ่นไปวันที่6เพิ่นว่าก็เฮาไปก็เฮาไปกาฬสินธุ์ก่อน
ซิมมันก่อนว่าสิไปใส่น้ำตาลมันเปรี้ยว
อืม พอไปอั่นรักษาเขาเจ้าเขาเจ้าก็ดีขึ้นแล้วติหนูดี
จ้ะ
ไปเมื่อวานนี้เพิ่นก็พาไป
แต่อีพ่อลุงที่เพิ่นย่างบ่ได้มือหนังงอๆนะก็สินวังยาวันที่6เฮาไปทำบุญอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นไปหาพ่ออยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป
เอาบ่ใส่น้ำตาลอยู่บ่
วันนี้เพิ่นก็เลยพาเฮาไปหมู่บ้านไปรักษาอีพ่อลุงผู้นั้น
เอาน้ำมากินน้ำนั่นนะ
จ้ะ